ผนังตกแต่งงานเฟอร์นิเจอร์มีแบบไหนบ้างคะ
โอเค ผนังที่นิยมใช้ของงานเฟอร์นิเจอร์หรืองาน Built-in แล้วกัน ก็คือจะมีหลักๆเนี่ยมี 3 อย่างนะอันแรกก็คือเป็นการงานกรุผนัง อันที่2จะเป็นงานวอลเปเปอร์อันที่ 3 ก็คือทาสี เดี๋ยวพามาดูทีละอัน หลังนี้จะยังไม่มีวอลเปเปอร์ก็เดี๋ยวให้ดู 2 อันแรกก่อนกรุผนังอันนี้จะเป็นกรุผนังเรียบเซาะร่อง ก็คือตัวเซาะร่องเนี่ยเอามาไว้เป็นรอยตัดของความกว้างของลามิเนตนะส่วนอีกแบบหนึ่งที่จะนิยมเรียกกันก็คือแบบระแนงก็คือจะเป็นแบบนี้ที่เป็นแบบร่องร่องร่องหรือว่าคนเรียกริ้วริ้วริ้วอะไรเงี้ยมันมีทั้งแบบสำเร็จ และอันนี้คือแบบ custom ทั้งหมดคือแบบสั่งทำสั่งทำคือกำหนดระยะกว้างกำหนดระยะร่องกำหนดระยะความลึกเองทั้งหมด แบบนี้จะเป็นแบบที่มีราคาสูงสุด เพราะว่ากำหนดเองได้ทุกอย่างเลย เพราะฉะนั้นแบบนี้จะเป็นแบบที่บ้านที่ทำ built-in เต็มๆเนี่ยเขาจะนิยมใช้กัน แบบนี้เราลองมาดู close up detail เล็กๆคือช่างเขาจะติดลามิเนตอันใหญ่นี้ก่อนอันหนึ่งที่เป็นลายไม้ เสร็จเขาจะติดลายไม้ ทีละอันอันเล็กๆ อย่างนี้ post ลามิเนตลงไป เสร็จปุ๊บก็จะมีการมาเก็บสีขอบ เพราะฉะนั้นขอบตรงนี้ถ้าซูมดูดีๆเนี่ยจะเนียนมากๆ บางคนลูกค้าสับสนว่าบ้านเราควรจะใช้แบบไหนดีหรืออะไรดี ถ้าทำ built-in เต็มๆทั้งหลังเนี่ย การใช้ระแนงที่เป็นระแนง custom เนี่ยก็จะดีกว่า ราคาสูงกว่าไหม สูงกว่า มันเป็นเรื่องของฝีมืองานช่างเป็นหลักครับผมประมาณนี้